ต่อไปคุณรังสรรค์มณีรัตน์
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรบ้านแม่ปอก ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนและเทศบาลตำบลศรีวิชัยนะครับ ได้ทำเรื่องขอก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำผาแดง ซึ่งกรมชลประทานนะครับได้เข้าไปศึกษา นะครับและต่อมาเนี่ยได้ส่งเรื่องให้ สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับตรวจสอบปรากฏว่ามีมติ ไม่อนุมัตินะครับและให้กรมชลประทานไปแก้ไข รายงานตามแนวทางรายละเอียดประเด็นหรือหัวข้อนะครับที่ผู้ชำนาญการกำหนด ซึ่งบัดนี้นะครับเรื่องได้ตีกลับไปที่กรมชลนะครับนานนะครับหลายเดือนหลายปีแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งอ่างเก็บน้ำผาแดงนี้นะครับถ้ากรมชลประทานได้สร้างเสร็จจะทำให้พี่น้อง บ้านแม่ปอกตำบลศรีวิชัยนะครับหลายร้อยครัวเรือน หลายหมื่นหลายพันไร่นะครับที่ทำสวนลำไยทำสวนมะม่วงนะครับจะได้ผลประโยชน์เป็นอย่างยิ่งดังนั้นผมจึงฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานนะครับช่วยเร่งดำเนินการให้ด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากถนนนะครับเข้าชุมชนห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับจากถนนหมายเลข106เข้าชุมชน บ้านห้วยต้มนะครับระยะทางประมาณสัก8 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้นะครับเป็น2ช่องจราจร นะครับมีรถสัญจรผ่านไปมามากมายนะครับเพราะว่าชุมชนวัดพระพุทธบาทห้วยต้มเนี่ยมีพี่น้องราษฎรอยู่กัน หลายหมื่นครัวเรือนนะครับดังนั้นเวลากลางคืนนะครับไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะครับการสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากประสบอุบัติเหตุมาก็มากมายนะครับเสียชีวิตทรัพย์สินดังนั้นจึงฝากกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยติดตั้งไฟส่องสว่างให้พี่น้องได้สัญจรกันอย่างสะดวกด้วยนะครับกราบขอบคุณครับ